แซ่บอ้าวสบายดีเด้
สบายดีเด้ออาจารย์
อ่า
อ
ลาวเพิ่นป้าบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่โดน
สบายอยู่ป้าเถอะบ่เห็นเพิ่นแต่เฮิง
โอ้ยไปเหนือหากนมา
เป็นจังได๋ไปเหนือม่วนไว้
ม่วนอยู่
โอ
ห้นาวพร้อม
มื้อใดสิไปอีกบัดนี้
โอ้
สองซัมเมอร์
เอ้าเนาะ
อีกสองซัมเมอร์ก็ไปแล้ว
มาไวไปไว
มาไวไปไว
เพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องทางเหนือเนาะเพิ่นย่าเพิ่นหนาวบ่ขึ้นไปแจกผ้าอีกบ่บ่ล่ะ
ฮะ แม่นแม่นแม่นญาติ
เอาพาไปเพิ่นอีกบ่
โอ้โห
ญาติเพิ่นหนาว
โอ
สุดนั้นเพิ่
เอา
้
นก็ผ้าขึ้นเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย
มาผมไปแจกเพิ่นอีก เออใครเนี่ยแต่แถวบ้านเขาแหล้วเนาะผ้าห่มลายอยู่เนาะ
ทั้งผ้าทั้งเสื้อ อืมบ้านเฮานั่น
เออ
บ้านเฮานั่นเพิ่นบ่หนาวปานใด
มาหา มาหาลูกเมียสองสามมื้อไปอีกเลย
แม่นแม่น
โอ้เนาะ
สุมเจ้ามาแต่โดนแล้วบ่
ได้หยังมาฝาก
บ่หากะมา
มาแต่หรือว่าหากะฮอดบ่
หากะฮอดคือกัน
โอ้เอาเอาเนาะอ่ะมากับมาเจอสาวลายนี่แหละพี่น้องครับ สาวสาวสาววางเนาะอย่าลืมชื่อแล้วแหละ
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิจำบ่ได้นะบ่ได้ไปร่วมงานเพิ่นตั้งแต่หลายเดือนเติบเนาะ
เอา กระโดนโอ้ยบ่ได้เป็น
โดนเติบเออ
ก็จะเข้า
ปีแหละเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วเนาะ ตอนสร้างช่องใหม่ๆก็ได้ไปน้ำเพิ่นอยู่กับสาวกึมเนาะ
เอาพ่อใหญ่ เจ้าจะกินหยังไอ้กินสติ้งนี่เต้นได้กินสติ้งนี่
โอ้ โอ้แล้วเอาอันสปอนเซอร์
อ่าโอ้เราเราเราเอาสปอนเซอร์เลยพี่น้องกันเนาะ
มาลำมักสปอนเซอร์แล้วเนาะ
แมนแมนแมนไปโรงเรียนมาบ่ถึงเจ้า
โดย
โอ้
เอาแตกแล้วพอตู้
จังหน่อยจังหน่อย
เอา
เอ้า คือแตกไง
ไปคือกัน
ไปล้างก้อนขี้ตมขี้ดินนะ
มันแตกไวแท้นี่
เอ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศ หรือว่าต่างประเทศสว่างกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่ตัวหน้าเฮือนสาวแต๋วสาวฝนอีกคือเก่าเนาะช่างเพิ่นก็บันไดแล้วเนาะ
คือยังผิดก่อนก็ว่าโอ้มันอยู่ทางเชียวชาญบ่ฮ้อนแดดมันก็ใส่หมวกเป็นที่อย่างโลเลยมื้อนี้
ปกติเพิ่นสิใส่หมวกเนาะวันนี้เปิดเผยเลยมื้อนี้
ลมแบบพัดไปพัดมาเนาะพี่น้องมาตอนนี้เพิ่นอ่าเฮ็ดอ่าวงไว้อะเนาะสบายดีเด้อ
ถ้าเบิ่งทางในก่อนเนาะเพิ่นก่อคุ้งนะบ่ห้องสาวแต๋วทางก่อสร้างเพิ่นอืมคุ้งแล้วเนาะอืมทางก่อสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังแบบแบบกินเพิ่นเฮ็ดบันไดอีกบ่โอ้เพิ่นก็เฮ็ดบันไดอีกคือกัน บันไดหน้าบ้านบันไดหลังบ้านเนาะ
พอยังอ่ะ
เจ้าแตวเฮ็ดไปเด้อเด้เนาะงมเงมอยู่
ครอบครัวเราก็ใหญ่ไว้เนาะ
อ้าว
มาที่นี่เลย
คือมื้อสบายดีเด้อสนุกเด้อ
สบายดีเด้อ
คือบ่เห็นแต่เฮิง
ก็มาแต่พุ่นแหละ
มาแต่ไส
อันมาเจอเจ้าแต่ว่างหันพุ่นแหละฮะก็มาอีก
โอ้ แต่บ้านบ่เฒ่าบ่แม่นเนาะบ้านสาวแตวเนาะ
แม่นแม่น
หาเจ๊ดาวบ่เจ้านั่น
บ่ไม่ได้ไปได้ช่วงนี้หนาว
อืม หนาวแล้วบ่ได้ไป
แม่น
ออกไปเบิ่งข้างนอกก่อนเด้อไปออก
โดยโดยโดย
ไปออกก่อนสนุกเลยสาวนกบ้านพี่นะเพิ่นก็เป็นสาวผู้ไทยเว้าเสียงหวานจ้อยๆคือสิให้บ่เป็นเนาะสาวนกเจ้าเนาะสาวผู้ไทยเสียงหวาน
อออผู้ไทย
<laughs> แต่ยังยืมเสียงเพิ่นอยู่ได้เพิ่นว่าม่วน สาวผู้ไทยบ้านพี่เนาะบ้านเพิ่นก็ใกล้กับบ้านสว่างหั้นแหละแต่ก็คนละสำเนียงพี่น้องเอ้ยบ้านสว่างบัดสิเว้าแบบปกๆเนาะแบบบ่สำเนียงบ่เนิ่นบ่บ่เนิ่งบ่น่าวเนาะแต่สิเป็นบ้านอื่นนี่เพิ่นสำเนียงเพิ่นนี่สิแบบเนิ่งแหน่
โอ้น้ำเข้าใส่อะไรปูนนี่
อ่าทางนี้เพิ่นสร้างเริ่มเฮ็ด
อันก่อบันได
ก่อบันไดทางเนาะบันไดตอนแรกคิดว่าทางเดียวได้เกี่ยว
อืม
เดี๋ยวทางนี้เนาะตอนแรกคิดว่ามีแต่ทางหน้า
อืมจะสร้างให้ทำผลิตเนาะที่เราเป็นเฮ็ดเองแล้วค่ะ
ทาง
เฮ็ด
เวอร์ชันนี้ที่เอายังไม่ขึ้นแล้ววะ
เฮ็ดชั่วคราวดอกตัวนี้กับซ้ำเขาได้ถมตัวนี้
อ๋อ
แต่มันก็ยากทางขึ้นนิดนึง
เพิ่นยังสิโทรมาอีกอยู่บ่ซะพ่อสร้าง
ได้เนาะ
อืม
เนี่ยว่าเฮ็ดอันบันไดลงมาเฮ็ดในครัวเลยบัดนี้อย่าว่าเพิ่นเกาะเกาะครัวออกไป โอ้ยแดดด่างเด้ <laughs> เนาะคือบ่ได้เอาหมวกมาติ
ขนาดเราใส่หมวกก็ยังเหี่ยวเนาะเจอทางคนสร้างเพิ่นคือว่าเราแบบว่าหนาวมาหลายมื้อเลยใจไม่ลดแล้วอ่ะ
โย
มันฮ้อนแน่เนาะ
ตัวเย็ดมือเจ้าในข้างในเพิ่มหมวกแล้ววะ
เพราะมื้อเช้านี่อากาศมันก็หนาวได้มื้อเช้านี่ก็เนาะ
วัน วันนี้เย็น
หมวกอยู่เรือนเนาะ
วันนี้มาดีแม่หมดมือ
บ่ตีเพิ่นว่าแต่ข่อยยังบ่ติหมวกคือกัน
นั่นแหละเรากินข้าวเที่ยงแล้วเราสิได้
ทางสร้างมาครบอยู่บ่มื้อนี้น่ะคือบ่ครบบ่
ไปนั่นดิ
มันมาผู้หนึ่งไปสังฆทาน
ไปสังฆทานยาพ่อเพิ่นบ่เฮ็ด
สังฆทานยาพอ105ปีเนาะเพิ่นก็ป๊าดเด้อถ้าว่าได้อายุส่ำเพิ่นก็คือสิดีเนาะ
อืม เพิ่นก็สิได้อยู่บ่แล้ว
โอ้ก็ทรมานพดแล้วสำนันเลยแควแควจนสิปง ใหม่เลยลูก
ได้ขนาด
ทรมานเกินเนาะ
อ่าเห็นเพิ่นตอนนั้นนั่นยังอัน คือว่าย่างได้อยู่ได้เพิ่นก็
คือจะเอาจำนี้ยังอันน่ะ
เออได้
อืม
ยังเมื่อยหลักอีเรือเนาะ
ได้อยู่
ยังจะโชว์ชมชมอยู่
จักโลกอิหยังก็สิมาได้ติบ่
เราเพิ่นเอาหอยมาล้างต้มจูบเนาะหอยจูบหรือว่าหอยโขง
เจ้าแตวเฮ็ดเมนูหอยออมหอยให้ผู้สร้างบ่มื้อนี้
หอยจูบกับตำแตงตำถั่วเนาะตะแก้ว
โดยจ้ะโอ้เข้ากันคักได้เนาะลายแท้นี่จะไปปลูกใช้อีกนี่มันลาย
เสียบกัน
เรามาทางนี้ก่อนค่อย
เรียนจ้ะนะ
จะได้ยังสนุก
ลายบ่
โอ้นี่ได้สามารถสู่สร้างกินยามเที่ยงเนาะ
ของโรงเรียนแล้วกันเนาะปลูกฮอบเรียน
โอ้เพิ่นก็ลำเลย
ถาว่าตั้งเสา
ย่างออกย่าง
ปลูกฮอบเลยพุ่นน่ะ
พิถีพิถันคักแน่เลยเนาะเพิ่นชมว่าเพิ่นเป็นช่างเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าบ่ได้นี่คือสิบ่เอาเนาะคือสิมากเนาะพ่อช่าง
ใกล้แล้วใกล้สิได้พักกินข้าวแล้วพอเอ้ยหรือว่ายังบ่หิวบ่พอโอ้สบายดีเด้อ
แซ่บอ้าวสบายดีเด้
อ้าว
อาจารย์ลาว
อ
สบายอยู่ป้าเด้อบ่เห็นเพิ่นแต่เฮิง
เพิ่นป้าบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่โดน
โอ้ยไปเหนือหากนมา
เป็นจังได๋ไปเหนือม่วนไว้
ม่วนอยู่
โอ
ห้นาวพร้อม
มื้อใดสิไปอีกบัดนี้
โอ้
สองซัมเมอร์
เอ้าเนาะ
อีกสองซัมเมอร์ก็ไปแล้ว
มาไวไปไว
มาไวไปไว
เพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องทางเหนือเนาะเพิ่นย่าเพิ่นหนาวบ่ขึ้นไปแจกผ้าอีกบ่บ่ลาว
ฮะ แม่นแม่นแม่นญาติ
เอาพาไปเพิ่นอีกบ่
โอ้โห
ญาติเพิ่นหนาว
โอ
สุดนั้นเพิ่
เอา
้
นก็ผ้าขึ้นเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย
ผ้าห่มไปแจกเพิ่นอีก เออใครเนี่ยแต่แถวบ้านเขาแหล้วเนาะผ้าห่มหลายอยู่เนาะ
ทั้งผ้าทั้งเสื้อ อืมบ้านเฮานั่น
เออ
บ้านเฮานั่นเพิ่นบ่หนาวปานใด
มาหา มาหาลูกเมียสองสามมื้อไปอีกเลย
แม่นแม่น
โอ้เนาะ
สุมเจ้ามาแต่โดนแล้วบ่
ได้หยังมาฝาก
บ่หากะมา
มาแต่หรือว่าหากะฮอดบ่
หากะฮอดคือกัน
โอ้เอาเอาเนาะอ่ะมากับมาเจอสาวหลายนี่แหละพี่น้องกับสาวสาวสาวหวางเนาะอย่าลืมชื่อแล้วแหละ
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิจำบ่ได้นะบ่ได้ไปร่วมงานเพิ่น
เอา
ตั้งแต่หลายเดือนเติมเนาะ
กระโดนโอ้ยบ่ได้เป็น
โดนเติบเออ
น่าจะเข้า
ปีแหละเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วเนาะ ตอนสร้างช่องใหม่ๆก็ได้ไปน้ำเพิ่นอยู่กับสาวกึมเนาะ
เอาพ่อใหญ่ เจ้าจะกินหยังไอ้กินสติ้งนี่เต้นได้กินสติ้งนี่
โอ้ โอ้แล้วเอาอันสปอนเซอร์
อ่าโอ้เราเราเราเอาสปอนเซอร์ได้พี่น้องกันเนาะ
มามักสปอนเซอร์แล้วเนาะ
แมนแมนแมนไปโรงเรียนมาบ่สมเจ้า
โดย
โอ้
เอาแตกแล้วพอตู้
จังหน่อยจังหน่อย
เอา
ไปคือกัน
เอ้าคือแตกไง
ไปล้างก้อนขี้ตมขี้ดินนะ
มันแตกไวแท้นี่
เอ้า
แตกจากจ้าเอาเนาะ ถือหยัง อันนี้
ถึงเลขบ่
มือเราคมลีโลนี่เนาะสปอนเซอร์อัน
จับออกมาแต่
เอายังเจ้าเอายังไปถือกินนี่นะ
เด้อถึกบอก
เออถึงบอกว่าขาดเลย
โอ้ถือบล็อกคิดว่าถือมือ
ว่าถึงเรียบมือบ่
มันแม่นเนาะเอ
เออมือจะคมญาติในเต้
อ เอาอันทางพอยาวได้
โอ้เรา
ฮะ
ไปแล้ว
เราไปใช้นี่
ไปเฮ็ดโครงการอยู่บ้านอาจารย์
โอ้ก็คือมีแต่ชุมเจ้าไว้บัดนี้เนาะ
อืม
แต่พ่อจะบ่เห็นเราพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่มุ่งแล้วนี่เราไป
ตั้งแต่มุงแล้วเราก็ไปเลย
เลย
เออเพิ่นบ่บ่บ่เห็นเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มีแต่เหลืออยู่สามสี่คนเนาะ
หาคือเขา
มาใหม่บ่
หาคือเขา
มาใหม่ผู้หนึ่ง
มาใหม่คือนี้
อืมบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเนาะจำเพาะจังเห็นแต่ตอนมุงตอนนั้นพู้น
อืม
คือบ่ได้เห็นเราเลยบัดนี้เนาะ
พ่ออาจารย์เพิ่นสบายดีเด้
เอ้าสบายดีเด้อป้าสาวแก้วเนาะ
อ จ้า โดยโดย
มาหลายเนาะเต็มอยู่เนาะหั่นเนาะ
ว่า แมน
อืม
มานั่นอยู่แต่บ่ค่อยพ่อเนาะโดนพ่อเทื่อเพิ่นน่ะ
โอ้คนเวียกร้ายอาจารย์นะ
อ๋อค่อยค่อยไปเหนือหาเขามา
โอ้
แม่น
ข่อยยืนส่องกล้องอาจารย์เพิ่นบ่จัง
เออ ฮะ
แต่ว่าข่อยยืนใช้กล้องอาจารย์เพิ่นบ่จังเดี๋ยวหันออกก่อน
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้ทางสแตลเนาะ
เต็มเต็มเลยบ่นะ
ยับออกก่อน
สบายดีเด้อสแตลเด้อโอ้ล้างขวดนมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิไปมื้อนั้นก็พ่อล้างขวดนม
ใคร
โชคดีขนาดเนาะพอแต่ขวดนมเขาละ
อืมเพิ่นมากับพ่อล้างขวดนม
เจ้าดี
อาจารย์เล่านี่
ในมือก็ถือนมโอ้
แม่นสิเอานมมาฝากลูกลาวนี่กับขนมอ่า
อันนั้นเราจะพัดผ่านะ
อืม
เราเห็นนุ่มเนาะ
แม่นว่าจะสาวแตว
ปวดตีเนาะเพิ่นดูดได้อยู่แล้วว่า
จะแซว
อ๋อบ่ได้
เออเอาเอาเนาะ
มายังโอ้เอาก้อนนั้นมาบล็อกตัวใดมุ่นแล้วมาถิ่มใส่เนาะบล็อกเสร็จ
บล็อกเศษ อื ม
เอามาเอาเอามาถิ่มแต่นี่บ่โอ้ไปแต่พี่น้องเนาะลงไปหาทางสแตลก่อน
อืมแม่นความเพิ่นละถิ่มฉันจัง
เอาผู้ใดบาดนี้ปะโลปะเลมาข้างนั้นเขาบอกผู้เวมันใช้บาดนี้
เออสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
เด้อตอนนั้นเด้อ
ถูกทุกคน
อ้า
โอ้ยบางคำไพ่เอามาให้ข่อยบ่น่ะ
โอ้ย ขอบใจเด้อดิ
เอามาต้อนลูกต้อนหลานนี่แหละยูทูบอยากก็ซื้อเอง
บ่บ่
โอ้ย
ลูกหลานน้อยๆ
ชื่อก็จักชื่อใส่บ่เห็นหันค่า
แม่น
เอาเฮ็ดหยังกันนี่ฮะ
หาหันค่าก็ยากยากเด้มีหยังอะนะโอ้
บ่ได้มาดนดนมีหางเนาะบ่าวคำไพ่นี่เออ
ว่าคำไผนี่ต้องได้สากแบตบ่จึงเว้าได้นะคันบ่สากแบตคือสิเว้าบ่ได้โอ้
เอาแล้วสากแบตไว้น้ำแหละน่ะ เออ
ขนาดแท้บ่
เบิ่งเบิ่งมันขับเบิ่งเพิ่นนั่นให้ก็เด้อ
สบายดีไอ้แต๋วสบายดี
เออเพิ่นต้องทุน เอามา
มื้อนี้มา
แม่นคันว่าฮับถิ่มไปกันนั่นซื่อเนาะ
เอออันนี้มันก็ธาตุโปนคือกันนี่มันก็โปนคือกัน
ใครกว่าฮับถิ่มดาราเลยพี่น้องเอ้ยนี่เข้ามานี่ใส่
มันก็บ่เปลืองดินเนาะอันนี้ใส่น้ำ
แม่น ถ้าว่ามัน อ่า สีต่ำๆในยังว่าถกอ้าใส่เลย
เขาเปลี่ยนอยู่บ่
เนาะทางผู้สร้างมันก็มาเฮ็ดบันไดข้างนี้บัดนี้ทางผู้สร้างทางนั้นสองคนก็เฮ็ดอีก ทางนั้น
เรื่องก็ดีนะอือฮึ
นะอ่ามาพี่น้องเนาะ
โอ้ ทางนี้ก็
ไวเนาะ
ทางก่อสร้างเฮ็ดบันได
ทั้งนั้นกับบันไดทั้งนี้กับบันไดพอดีเลยเพิ่นมาสี่คน
แปลว่าคน คนละซองข้างละซองเลยเนาะ
แม่น เอ้าบัดนี้แต่ว่าถ้าทางนี้บัดเฮ็ดก่อขึ้นแบบนี้เนาะเฮ็ด
อืม อืม
สองขั้นทางนั้นบัดสามบัดยาว อันนี้บัดสั้นอัน
อืม
จักทางใดสิแล้วก่อนเนาะ
ไปเลาะเบิ่งทางนั้นบัดนี้
เลาะมาทางนี้อีกก่อนบัดนี้เนาะ
เป็นนครสวรรค์แม่นแต่ยามใกล้สิเกี่ยวข้าวเนาะพอกันตอนนั้นเนาะอยู่ตรงหน้าเนาะ
บอกเขาไผเว้าอย่างนี้ก็เว้าลาวพ่อก็นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
จักก็แต่ข้าวตะกี้พุ่นว่ะ
บ่ได้ปล่อยมา แม่นมาเพิ่นก็
จนลืมเลยเนาะ
นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาติ
โดยไปเลาะเบิ่งเรือนแถวแตวก่อนพี่น้องเอ้ย
หนาวบ่ ขี่รถจักรแห้งหนาว
แม่นบ่มาแต่เช้า
แม่นกันว่า
บ่แรงบ่แรงแล้วมัน
แม่นลมลมน้ำอาบได้ทำเมื่ออะไร
ข่อยอยู่อยู่น้ำอาบแต่น้ำอุ่นบัดมาอยู่บ้านแล้วก็เย็นครับอาบน้ำ
เป็นจะได้อยู่ภูขึ้นไปเหนืออากาศต่างกันอยู่
ฟังบ่าวลาวเว้าเว้าก่อนเนาะเพิ่นขึ้นเหนือ
ต่างกันกับตกเมื่อวาน
อ้าวว่าแท้
ลงมากับบ่าวไล
ตกอยู่เหนือฝนตกเมื่อวานนี่
เนาะ
เออ
มันก็ตามฤดูแล้วเนี่ยนะฮะนะ
แม่นแม่น
ทางบ้านเฮาบัด
หนาวหนาวพร้อมฝนตกพร้อมเมื่อวาน
มีแต่หนาวกับลมทางบ้านเฮา
ปาดโธ่ ป่วยเป่า
กินบ่
โอ้เบาเรา
บ่กินแล้วเบิดแหละ
แม่นข้อยกินผู้เดียวได้นี่
โอ้
เนาะ
ระวังไปนำบ่ทันเด้อ
อย่าว่าวนะข่อยหากนมาแล้วจุมเจ้าหากนมาได้
เออ
ชมเลยนี่ไผเอามาให้จะแต่
จอยน้องสมุก
บ่จ้อย โอ้เราหาหยังเขามื้อนี่บ่จ้อยนะหน่อไม้คือเก่า
บ่
อืม
ผมเห็นไก่เราอยู่นี่เนาะ
บ่ บ่ได้พ้อบ่ได้พ้อกันชาวแตวหนังขาวเลยนี่เนาะ
ไก่แล้วไข่อยู่หันได้เอ็นเจ้า
เออ
เจ้าไปปากแห้งเดียวไก่แล้วตื่นนะฮะ
เอ๊ะ
ไก่แล้วไข่ได้พักในพื้นน่ะแล้ว
แต่แม่นบ่ย้านคนเนาะไก่กะ
บ่
ตาก็เห็น
ไก่จะบ่นี่ฮะ
ใจสนุกฝน
อ๋อ
ไก่สารคนแบบมานอนเฮือนสาวเตบัดนี้ค่ะค่ะ
ใกล้สิได้อันนั้นละบ่นี่ฮะลูกมันสิออกแล้วบ่
ยัง
อื
กำลังฟักเต้
ม ยังผักอยู่
ไปเวียนเมื่อนั้นบ่
หากะใคร
เวียนเมื่อนั้นเวียนขึ้นไป
ใครได้ซ้ำหน่วย
ของเราอยู่อะ
อืมมาไข่อีกก็หูตายแท้เนาะไข่ก็คนเสียเซลอยู่กับ
สาม
คักคักคักขนาดว่าคนจะแจ้วอยู่กับมาไข่นี่เนาะ
บ่ตื่น
อุดมสมบูรณ์
อืมเอาเลยนั่นจับเจ้ามีครบทุกอย่าง
ขาดอย่างเดียวสัญญาณ
สัญญาณบ่มี จะบอกศูนย์ก็เด้อมาลงให้เด้อขนาดบ้านของย่างก็ยังบ่เห็นมี บอกแต่เฮิงน่ะยังบ่ลงมาอยู่ข้อยบ่ได้เล่นโทรศัพท์เด้อเข้าเมื่อบ้านบ่มีสัญญาณ
อันนี้ก็เติมเงินพอดีสิได้
อืม
เบิ่ง YouTube ก็ได้
บ่ค่ะก็แนมเพื่อนทางน้ำพลน่ะได้อยู่เนาะ
แม่น
ได้อยู่หม้องต้นมะพร้าวน่ะ
บนเพื่อสารฝนน่ะมีสัญญาณเนาะ
แม่นแม่น
ก็มีเฉพาะต้นมะพร้าวเด้โอ้จะเป็นไกล
แม่นมีเฉพาะต้นมะพร้าว
คำว่าโตลงแต่ต้นของข้าวก็แม่นมิดจ้อยม้อย
แม่น
ต้นน้ำตาลก็บ่มีมีมะพร้าวโอ้เนาะสงสัยต้องปลูกมะพร้าวหลาย
มันเป็นหยังเนาะ มันเป็นหยังเนื้อที่ใกล้ๆกันเนี่ยมันคือเป็นอันนี้
ว่าคำไพ่เจ้าหาก็มาเป็นครั้งแรกบ่
บ่มันมันก็เป็นบางบ่อนเด้คลื่น
แมน
อ
อยู่ว่ามันื
ม
คล้ายๆคือแบบมันมันผ่านบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าแบบมันเป็นจุดแบบ
ๆเป็นเส้นทางบ่เนาะ
เป็นเส้นทางมันบ่
เส้นทางสัญญาณผ่าน
อืม อืม ในเฮือนคืองานได้ต้องต้องอยู่จุดเดียวค่ะ ในเฮือนไม่เท่าข่อยน่ะมองหันลิ้นได้อยู่มันเข้าเฮือนข่อยเรียบร้อยแล้ว
โอ้มันใกล้ๆกันเนาะ
เบิ่งหยังก็บ่ได้ นี่ขนาดมันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะอืมเฮือนเจ้ากันกับเฮือนเจ้าน้ำโพนใกล้ๆกันน่ะถ้าบ่มีอันสัญญาณเดี๋ยวเบิ่งหยังก็ยากเนาะ
เรามาทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะ
สัญญาณเนาะหาสัญญาณบ่ค่อยมี
แม่น แม่นแม่นแม่น
มีเป็นบางบ่อน
แล้วมันพูดเลยไปคูดเลยก็
โลดผ่านเชือกแล้วก็ขุดแล้วบล็อก
เออพัดเชือกเลยขุด
อย่างบล็อกโลด จะขันจะขันพี่น้อง
ถามเพิ่นดูค่ะบอกคำไพ่
เดี๋ยวจะขั้นนี่สามขันเนาะ
สามขั้น บันไดสามขั้นเนาะ
แล้วบ่มื้อนี้
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คิวยาวพอสมควรเนาะก็ได้
ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะ
ให้คำตอบบ่ได้เนาะ
จะมือนี่บ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
มันหลายกว่ากว่าเมื่อวานนี่
คันว่าสิเว่าว่าแล้วบัดยันบ่แล้วบัดตัวอีก
ซอยกับ
แมน
ขนมมาฝาก
มีแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ไปให้น้องอิหยังชื่อน้องซีบ่
บันไดนี่ก็เฮ็ดยากบ่พอสำหรับพ่อว่า
ซีใส่ ยากเลย อาแม่กินสติครั้งแรกบ่นี่เออลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
ติดยากเจ้าแต่เอากินแล้วสิบ่ดีต้องต้อง
เออ บ่แล้วเราสิเต้นอยู่จักบ่ได้
สีบ่
บ่ได้เป็นหยังมันบ่ได้เป็นหยังดอกมันเป็นอันนี้ซื่อๆมันเป็นน้ำแบบ
บ่าวลาวซื้อสติงมาให้สาว น้องสาวแตว แล้วว่าสิ
น้ำอัดลม
บ่เคยกินแล้วว่า
แต่ว่าบ่เคยว่าซั่นครั้งแรก
ซื่อๆเออมันคือ
โอ้
เขย่าก่อนกินถือว่า
เขย่ามันสิพุ่งหัวแล้วบัดนี้เอ้าเอ้า
พี่ถ้าบัดนี้เนาะมัน
อ่ะสร้างเพิ่นก็กำลัง
กินกับเจ้า วัยรุ่นกับเจ้ามักกิน
อันนั้นอยู่พี่น้อง
นี่นะ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ด
ติ้งนี่
หนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นจั่งซั้นน่ะเนาะ
แซ่บแซ่บข้อยก็ยังมัก
โอ้
ที่บ่ยามบ่อัน
ฮะ
อาจารย์ลาวท่านได้กินแหละ
โอ้เงินเรายามกินเดียวซื้อ
จ่อยอยู่นอนบ่รับบาดเดียว
คุณน่ะทำไฟเนาะ
ทุกอย่างโอ้แซ่บเลยแบบ
จังได้เจาะๆเนาะ
เอาเพิ่นอาจารย์
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
กินแล้วสดชื่น